เรามีวิธีการสังเกตว่าเราเป็นคนผิวแห้งได้อย่างไรใช่ไหมคะ ง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าเป็นผิวหน้านะคะ ลูกปัดก็จะแนะนำว่าหลังคุณล้างหน้าเลยนะคะ ก็อาจจะแค่ซับน้ำด้วยทิชชู่บางๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาที แล้วมาดูค่ะว่า ผ่านไป 30 นาทีเนี่ยผิวเรามีความตึงๆที่ผิวหรือเปล่า หน้าเนี่ยตึงๆที่ผิวนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า ผิวมันแห้งๆนะ อันนี้คุณเป็นคนผิวแห้ง แต่ถ้าเกิด หน้าของคุณเนี่ยผ่านไป 30 นาทีรู้สึกว่ามีน้ำมันหลั่งออกมาเยอะมากๆเลย อันเนี้ยคุณจะเป็นกลุ่มคนผิวมันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผ่านไปนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้ผิวแห้งนะ ผิวก็โอเค ไม่ได้รู้สึกตึงมาก อันนี้คุณอาจจะเป็นคนผิวปกติเนาะ อันนี้คือเป็นการบ่งบอกผิวสำหรับใบหน้านะคะ ส่วนผิวกายแห้งเนี่ย คุณอาจจะสังเกตได้ง่ายๆ โดยการใช้เล็บของคุณนะคะ ขูดที่ผิวเบาๆ ถ้าขูดที่ผิวแล้วเนี่ย มันมี ขึ้นเป็นเส้นสีขาวนะคะ อาจจะสังเกตได้แล้วว่าผิวคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนผิวแห้งนะคะ อันเนี้ย คุณก็อาจจะทำได้เนาะ แล้วลองสังเกตดูว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคน T-zone นะ แบบมีความมันที่ T-zone U-zone แห้ง แต่ผิวกายแห้งมาก เพราะว่าต่อมไขมันที่ผิวของเราเนี่ยนะคะ มันมีไม่เท่ากัน แล้วก็มีแตกต่างกันตามกรรมพันธุ์ด้วย อย่างตัวเองค่ะ อย่างบ้านปัดจะเป็นคนที่ผิวแห้งมาก คุณยายปัดก็มีปัญหาผิวแห้งมากๆ คุณแม่ แล้วก็มาถึงปัดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกรรมพันธุ์ที่เราอาจจะมีการผลิตต่อมน้ำมันที่น้อยกว่า คนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรามีปัญหาที่ผิวแห้งได้นะคะ แล้วคนผิวแห้งก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นก็ ฝากกันด้วยเนาะสำหรับใครที่ <coughs> สังเกตว่าผิวเราแห้งดูยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการสังเกตผิวแห้งนะคะ